ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำไฮวิเป็นตัวละครของคุณ KKM นะครับก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางสำหรับคนที่งบน้อย เติมไม่เยอะก็สามารถโหดได้ ซึ่งสำหรับตัวละครนี้ต้องขอเกริ่นก่อนนะเขาเติมไปไม่ถึงพันสำหรับแพ็คที่เขาเติมนะครับก็จะมีคาฟ้า VIP Card เติมไป 2 ครั้ง แล้วก็จะมีแพ็ค 29 บาทอีก 1 ครั้งด้วยกัน ส่วนค่า status ของตัวละคร skill ที่ใช้ และอุปกรณ์ที่สวมใส่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับอุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับในช่องอาวุธก็จะใช้เป็นอาวุธเลเวล 40 ปรับแต่ง 2 ขั้นด้วยกัน ค่า status พื้นฐานก็จะเทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล 60 ซึ่งเป็นอาวุธสีขาวนะครับสามารถปรับแต่งได้ ในส่วนของการทำออฟแมวนะครับก็จะเน้นไปที่ INT มีเลเวล2เลเวล3เลเวล4นะครับแล้วก็การ์ดที่สวมใส่เป็นการ์ดงู ซึ่งตอนที่เขาซื้อนะครับราคาจะถูกมากกว่านี้นะครับแต่ราคาณปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างแพง การที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับก็จะเอาค่า Final Haste เพื่อที่จะสามารถใช้ skill เลเวลสูงๆได้ เพราะว่าในการที่เราเล่นวิคาถามือเดียว ค่า haste ของตัวละครเนี่ยจะไม่เพียงพอในการใช้เลเวล skill สูงๆ ก็เลยจำเป็นต้องใส่การ์ดงูเข้าไปนะครับ และในการอัปเกรดเลเวลของอุปกรณ์เนี่ยอยู่ที่ 108 นะ ส่วนการ refine อยู่ที่บวก 4 นะครับ ในส่วนของช่องโล่เป็นอุปกรณ์เลเวล 40 นะครับ ปรับแต่ง 4 ขั้น ค่า status พื้นฐานก็จะเทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล 80 อัปเกรดเลเวล 102 นะครับ refine เลเวล 5 ออฟแมวนะครับ ก็จะเน้นไปที่ INT มีเลเวล 9 เลเวล 7 เลเวล 7 และใส่เป็นการ์ดงูเช่นกันนะครับ ในส่วนของช่อง talisman อันนี้ก็จะใช้เป็นยันลดไล่เพื่อเอาค่า haste นะครับและออฟแมวก็จะเน้นไปที่ INT มีเลเวล 7 เลเวล 6 เลเวล 5 ส่วนการ์ดที่สวมใส่นะครับก็จะเป็น Soldier Skeleton เพื่อเอา Final Haste บวก 3%หน้าตาของการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่หลายๆ คนเรียกกันก็จะเป็นการ์ด SS ช่อง Accessory ก็จะใช้เป็นแหวนดอกไม้ปรับแต่ง 4 ขั้น ค่า status ก็จะเทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล 70 อัปเกรดเลเวล 25 นะครับ refine เลเวล 4 ออฟแมวก็จะเน้นไปที่ INT มีเลเวล 7 เลเวล 5 เลเวล 8 การ์ดที่สวมใส่ก็จะเป็นการ์ด SS เช่นกันนะครับ ส่วน Accessory อีกช่องหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาใช้เป็นแหวนดอกไม้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็นประดับบอส อัปเกรดเลเวล 31 นะครับ refine 4 ในส่วนของออฟแมวนะครับก็จะเน้นไปที่ INT มีเลเวล 5 เลเวล 4 เลเวล 5 แล้วก็ใส่การ์ด SS เช่นกันนะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันก็จะใช้เป็นชุด Valkyrie ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ทำการปรับแต่งขั้นนะครับ อัปเกรดเลเวล 23 refine เลเวล 4 และออฟแมวก็จะมีเลเวล 3 เลเวล 3 เลเวล 6 การ์ดที่สวมใส่ยังไม่มี ในช่องโค้ดช่องนี้จะอัปเกรดไปที่เลเวล 50 refine เลเวล 4 นะครับออฟแมวมีเลเวล 4 เลเวล 3 เลเวล 3 การ์ดที่สวมใส่ก็จะบวก SP 4,800 แล้วก็ช่องรองเท้านะครับ อัปเกรดเลเวลไปที่ 42 Refine เลเวล 4 ออฟแมวเลเวล 7 เลเวล 4 เลเวล 5 การ์ดที่สวมใส่เป็นการ์ดซอมบี้ ส่วนช่อง costume ส่วนหัวก็จะใช้เป็นดีดิม ซึ่งเป็น costume ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับสำหรับสายเวท เพราะว่าเขาจะบวก M Attack ให้ถึง 3%ส่วนการ์ดที่สวมใส่นะฮะก็จะใช้เป็นหมาเน่า จะบวก Final M Damage Bonus ให้ 6%ช่องตานะครับจะใช้เป็นหน้ากาก ก็ใช้เป็นการ์ดหมาเน่าเช่นกันนะครับบวก Final M Damage Bonus 6%ช่องปากนะฮะใช้เป็นดอกกุหลาบ ใส่การ์ดที่บวก Final M Damage Bonus 6%หน้าตาของการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเราดูในส่วนของอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของอาวุธเงา อาวุธเงาเลเวลณปัจจุบันนะฮะจะอยู่ที่เลเวล 3 ช่องจารึกนะครับ Int เลเวล 15 Dex เลเวล 15 M Pen เลเวล 5 นะครับ M Damage Bonus เลเวล 5 ช่องขยาย M Attack นะครับเลเวล 15 Haste เลเวล 15 นะครับ M Pen เลเวล 5 M Damage Bonus เลเวล 10 แล้วก็ดูดเลือดเลเวล 5 ส่วนช่องขั้นหน้าสกิลที่ใช้ก็จะเป็น Lightning Bolt ช่องพิมพ์ลาย Ju Thunder ช่องหนังสือจะใช้เป็น Chain Lightning ถัดมามาดูในส่วนของค่า status ณปัจจุบันของตัวละครนะครับ Int จะอยู่ที่ 606 Dex 70 นะครับ Max SP อยู่ที่ 211,477 ส่วน Max SP ก็จะอยู่ที่ 29,919 M Attack นะครับจะอยู่ที่ 8,513 P Def จะอยู่ที่ 523 M Def จะอยู่ที่ 2,487 รายละเอียดเนื้อใน M Pen อยู่ที่ 889 Final M Pen ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 39.73%ส่วนค่า Haste นะครับจะอยู่ที่ 1,747 ลด cooldown แปรผันของสกิลอยู่ที่ 15.7 วิ และ cast time แปรผันอยู่ที่ 3.9 วิ และ Final Haste 31.50% M Damage Bonus อยู่ที่ 1,960 Final M Damage Bonus อยู่ที่ 39% Final M Pen อยู่ที่ 19%และก็มีดูดเลือดตรงนี้นะครับ 4%ส่วนรายละเอียด status อื่นๆ ตามนี้เลยครับผม ต่อมามาดูในส่วนของการปลุกพลัง ช่องอัปเกรดจะอยู่ที่ 3 ขั้น การทำออฟแมวนะครับอยู่ที่ 1 ขั้น ปลุกพลัง refine ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการปลุกพลัง refine ส่วนปลุกพลังการ์ดดูในส่วนของภาพรวม ก็จะมีเท่านี้นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับมาดูในส่วนของสกิลกันต่อสำหรับสกิลที่เซตนะปัจจุบันนะครับสำหรับสายนี้ก็จะเป็นสายฟาร์ม ก็จะมีสกิล Fireball ทำ damage AOE Fire Wall นะครับป้องกันรอบตัว สร้างวงแหวนไฟ โคโบอัพ5เพื่อไปอัพ Frost Diver แล้วก็มาต่อที่ Storm Gust อัพรีมานา5นะครับ แล้วก็อัพ passive ยิ่งเรามีค่า Max SP เยอะก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เรา ส่วนสกิลถัดมานะครับก็จะเป็นสกิล Ju Thunder อันนี้อัพแค่ 5 เพื่อที่เราจะไปอัพสกิล Lord of Vermilion แล้วก็จะมีอัพสกิล Fire Pillar นะครับ10 แล้วก็อัพ passive 10แล้วก็มีอัพ Napalm Beam อีก 10 ส่วนคลาสไฮวีนะครับก็จะมีอัพ Chain Lightning ลงไปให้เต็ม 10 ได้เลยนะครับ แต่สกิลพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะ ว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยมีค่า CD แปรผันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ตรงสีเขียวลบเท่าไหร่ก็จะใช้เท่านั้น แต่ตัวละครของคุณ KKM นะครับเขามีค่า Haste เยอะ สวมใส่การ์ดไปเยอะนะครับเขาก็เลยสามารถใช้ได้เลเวล 10 เลย และมีสกิลเปิด buff เพิ่ม damage เวททั้งทีม อันนี้ก็อัพเต็ม 10 เช่นกันนะครับ ส่วนการตั้งค่า auto skill ก็จะตั้งค่าสกิลแบบนี้ ซึ่งสกิลที่เราเอามาใช้นะครับจะเอามาใช้ไม่หมด เขาจะไปใส่ตรงสกิลกำหนดเองด้วยนะครับสำหรับช่องแรกนะครับก็จะมีสกิล Chain Lightning Fireball Fire Pillar ก็เป็นสกิลที่ตัวละครอัพทั้งหมดเลยนะครับได้ใช้หมดเลย แน่นอนว่าเราก็ต้องมาลองทดสอบ damage กันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองจากหุ่นฟางนี่แหละ มาดู กับ skill ที่เซตไว้นะครับ ลง skill หมู่ ดู DPS ที่เด้งนะสำหรับค่า status ณ ปัจจุบันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าเซตนี้เป็นเซตฟาร์ม เราก็จะเน้น skill หมู่เป็นหลัก damage แบบหมู่นะครับก็จะอยู่ที่ 202,000 นะครับ อันนี้ damage ยังไม่นิ่งนะ 30 วินะครับจะอยู่ที่ 203,000 นะครับ 202,000 ราวๆนี้ ดู damage ตอนโจมตีก็ได้นะครับ ถือว่าแรงอยู่ แรงเอาเรื่องเลย ก็เพื่อนๆสามารถเซตตามนี้ได้เลยนะครับ ลง skill รัวๆไปครับผม ฝืบ Damage ต่อวิ1นาทีจะอยู่ที่ 202,000 นะครับ 5,000 ราวๆนั้นนะครับในส่วนของ preset ช่องอื่นๆ preset ล่าบอสสำหรับที่เขาเซตไว้ณปัจจุบันนะ skill สำหรับ mage นะครับ ก็จะมี skill รี mana เพื่อไปอัพโซเดน passive skill นี้จะอัพติดไว้แค่ 1 Energy Code มีไฟพิล่า9นะครับจูทันเดอร์เลเวล10 Lord of Vermilion level 5 Napalm Beat level 10นะครับ skill ต่อมาก็จะเป็น skill ของ class High Wizard แล้วนะครับ Napalm Volcan level 8 Passive level 10 Meteor Storm level 10 Chain Lightning level 10 Safety Ball level 10นะครับ เพิ่มความแรงเวท level 10 อันนี้เป็น skill ที่ใช้ในการล่าบอสนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปล่าบอสตัวไหนด้วยนะครับ เพราะถ้าเป็นพวกล่า mini boss นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ skill แบบนี้ก็ได้ ไปใช้ skill เฉพาะธาตุเนี่ยจะแรงมากกว่า ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับบอสเป็นหลักสำคัญนะครับผม แต่นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วก็ในส่วนของ Status Point นะครับ แน่นอนก็จะลงให้ INT ตันก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะลงไปที่ DEX และในส่วนของ Preset KVM การลงค่า Status Point นะครับก็จะลงไปที่ Vit และก็ Int ส่วน skill ที่ใช้นะครับสำหรับ class mage ก็จะมีการอัพ passive เพื่อเป็นทางผ่านนะครับไปอัพ skill ต่อไป มีอัพ Combo level 5 Force Diver level 10 หลังจากที่เราเป็น Wizard แล้วนะครับก็จะมีอัพโซเดน level 1 Energy Code level 10 ซึ่งถ้าตอนที่เราเป็นวิจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ Storm Gust นะ แต่นี่เป็น High Wizard แล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ step ของการเล่นของแต่ละคนนะ ฉะนั้นอัพไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับ แตกต่างได้พลิกแพลงได้เลยเนาะจูทันเดอร์นะครับเลเวล5 Lord of Vermilion level 5 Fire Pillar level 5นะครับ แล้วก็ Passive level 5 ส่วนถ้าเป็น class High Wizard Chain Lightning level 6 Meteor Storm level 10 นะครับ skill Slow level 10 เอามาลด Move Speed ของศัตรูมี Gravity level 10 skill Earth นะครับ level 10 Safety Wall level 10 แล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีเวท level 10 อันนี้จะเป็น skill ที่เขาใช้อยู่นะปัจจุบันนะครับซึ่งอย่างที่เกิดนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นตามก็ได้ แต่เผื่อใครยังไม่มีแนวทางก็สามารถเล่นตามได้เช่นกัน สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับการแนะนำไฮวิตัวละครของคุณ KKM ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้แนวทางกันสักนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็รบกวนขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง Description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ